สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่องรถของเล่นอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้รถที่เรามาให้ชมกันนะครับ นี่เลยครับ เป็นรถถ่ายทอดสดครับ โดโคโมครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นรถถ่ายทอดสดนะครับ สีขาวเลยครับจากค่าย TOMICA ครับผม ตัวนี้ นะครับ ด้านหลังเปิดไม่ได้นะครับเป็นตู้ทึบครับ ทำมา เป็นตู้เดียวกันเลยนะครับ ส่วนที่เปิดได้นะครับเป็นจานดาวเทียมด้านบนครับ เปิดมาก็จะเห็นนี่เลยครับ เป็นโลโก้โดโคโมครับเห็นไหมครับ เปิดปิดได้นะครับตัวนี้ เก็บมาก็เนียนนะครับเข้ากับหลังคาเลย นะครับตัวนี้ ครับสำหรับตัวรถนะครับ ส่วนที่เป็นตู้ด้านหลังนะครับพร้อมจานตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวรถหัวรถนี่นะครับ เป็นโลหะครับกระจก ใสครับ เออเป็นกระจกเป็นโลหะนะครับ กระจกใสครับแล้วก็นะครับ มีแต้มไฟหน้ามานะครับเป็นสีบรอนซ์เงินครับ นี่ครับมีสกรีนประตูด้วยนะครับโดโคโมครับ แล้วก็มีสกรีนที่ตู้นะครับ ตัวตู้เป็นพลาสติกนะครับมีไฟท้ายแต้มมาให้นะครับ ครับรายละเอียดก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็น TOMICA ครับ เป็น body เป็น MIYSUBISHI FUSO นะครับ Canter นะครับ ตัวนี้นะครับปี สองพันสอง ครับ นี่นะครับ ตัวท้องชิ้นนี้ตัวท้องเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ ตามนี้เลยคันนี้แกนล้อยังสวยงามอยู่นะครับแกนล้อตรงนะครับวิ่งลื่นครับ นี่นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับคราวหน้านะครับผมจะเอารถอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับก็กดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับรับรองมีรถมาให้ดูเรื่อยๆแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ